ด้วยสถานการณ์ของโลกที่เกิดความโกลาหลมากมาย ทั้งเรื่องสงคราม โรคระบาด หรือวิกฤตการณ์ขาดแคลนอาหารที่กำลังย่างกรายเข้ามา รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลก ทำให้หลายคนกังวลว่าโลกใบนี้จะยังอยู่ต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ ประชากรมนุษย์ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น การขยายตัวของเมืองที่สูงลิบลิ่วในหลายประเทศ ถ้าเราไม่มีกฎหมายหรือการควบคุมพฤติกรรมเหล่านี้ โลกใบนี้อาจจะมีประชากรล้นโลก มนุษย์จึงเริ่มคิดที่จะเดินทางออกไปตั้งถิ่นฐานนอกโลก ซึ่งดาวอังคารเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มนุษย์ให้ความสนใจมากที่สุด และหลากหลายประเทศได้ส่งยานสำรวจอวกาศ เดินทางไปถึงวงโคจรของดาวอังคารได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต ยุโรปและอินเดีย รวมไปถึงชาติอาหรับเล็กๆ อย่างสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่ส่งยานอวกาศเดินทางไปดาวอังคารได้สำเร็จ